ภาคที่มันแฟนตาซีหน่อย
ไม่ได้เคียว
ๆที่มันมีร่างน้องฟ้าๆที่มันจะมีน้องผมคนฟ้าๆที่แบบเหมือนกระต่ายฟ้า
ละ ภาคไหนวะ
ๆเดี๋ยวผมหาแบบ
ภาคที่ผมดูล่าสุดมันเหมือนมันจากช่องเก้า ไอ้ภาคที่เป็นอะไรวะ
เฮ้ยสิ่งที่มาจะโทรเรียกมาเลยไหม
ได้ครับ แม่งเห็นเลยพวกโง่
โอ้มันไม่เห็น
ไอ้พวกโง่
ไม่เห็นได้ไงวะ อะไรวะ
สาวขาด
ไอ้เหี้ยแบบเล่นเกมไม่เคยมองฟ้าเลย
เดี๋ยวต้องมอง
ปกติเล่นมองหน้ามองต่ำเนี่ยไอ้นี่ไม่มีมองสูงเลย
ว่า
ไอ้เหี้ย
Using the decoy escape. Faking them out with a decoy.